สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องยายไมกินแซ่บมื้อนี้ยายไมบ่ได้กินแซ่บค่ะมื้อนี้ยายไมกำลัง เฮ็ดงานยายไมกำลังมาดูดฝุ่นห้องประชุม มาจ้ามาเฮ็ดงานใส่ยายไมเลยจ้า เดี๋ยวประกอบเครื่องดูดฝุ่นก่อน เครื่องดูดฝุ่นอันนี้ เอามาจากบ้านยายไมเองยายไมสั่งมา เพราะว่าบริษัทแม่บ้านยายไม ยายไมเป็นแม่บ้านเนาะบริษัทแม่บ้านยายไมบ่มีเครื่องดูดฝุ่นให้ ยายไมอยากสิดูดฝุ่นฝุ่นมันหลาย ประกอบก่อน ประกอบประกอบเครื่องดูดฝุ่น ฮ่า ฮ้อนยายไมลักเปิดแอร์เพิ่นบ่ไม่ฮ้อนยายไมฮ้อนเพราะว่ายายไมปิดประตูเข้าเพราะว่าถ้าถ้าเปิดประตูมันสิดังแรง ถ้ามันดังแรงมันไปรบกวนเสียงข้างล่างเพิ่นเฮ็ดงาน อ๋อ เข้าได้ไหมเนี่ย อืม โอเค อืม ก่อนสิดูดฝุ่นได้ร้องเพลงให้ฟังก่อนได้ค่ะ ด้วยความจนจึงทนจำใจ เข้ามารับใช้ผู้ดีผู้มีเงินตรา วอนนายการุณหากผิดใจคุณหนูขอขมาวอนเจ้านายจ้า อย่าใช้วาจาข่มใจ หนูจนเงินตราจึงหอบสังขารเข้ามาเป็นทาสได้เพียงร่างกายอย่าพูดข่มเหง พูดให้เกรงน้ำใจ อดไปทนไปสู้มือบ่อยากให้คือสาวแก้วเสียตาขาดสไตล์ย้ำความซาซาอายหน้าผู้บนคมอย่าใช้ขลมเข้ามาหันอดรอดเพียงวัน สิรวยเด้อ ไปจ้ะ ผ่อนคลายเสียงเพลงละทำงานค่ะ ทำงานทำงาน ยายไมซื้อมาไม่แพงหรอกค่ะ แต่ก็พอแก้ขัดได้อยู่ พอได้เบาแรงอยู่ค่ะ เวลาฝุ่นเยอะๆดูดออกนิดหน่อย แต่ยังไงเราก็ต้องกวาดแล้วก็ถูแต่ว่า ฝุ่นมันเยอะค่ะ เราก็ต้อง ถูนิดหน่อย มาจ้า มาช่วยยายไมกันจ้า ยายไมทำงานเป็นแม่บ้าน ยายไมกลับมาอยู่บ้านได้ ยายไมกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ ห้าหกปีแล้วแหละ ที่อุดรเนี่ย ทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขามากสักทีอุดรนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยๆทำไมยายไมไม่ถูกมั่ง โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายไมจะไปทำงานฝั่งนู้นต่อ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ